อันนี้จะเป็นการตรวจเช็คอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับ แล้วก็การตั้งค่า setting ต่างๆนะครับผม เมื่อเรา setting ต่างๆ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมให้พร้อมใช้งานนะครับ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มทดสอบนะครับ โดยการที่เราจะยื่นแขนเข้ามานะครับ จะทดสอบโดยการยื่นแขนทั้งสองข้างนะครับ ถ้ากราฟขยับหรือเปลี่ยนแปลงก็แปลว่าสามารถใช้งานได้นะครับผม ก็มาดูตรงนี้นะครับ จะเป็นกราฟนะครับ กราฟก็จะมีการขยับเล็กน้อยนะครับ เรามาเริ่มทำใบงานทดสอบนะครับ อันนี้เป็นท่าที่หนึ่งนะครับ ท่าที่สองครับผม ท่าที่สามครับผม ท่าที่สี่ครับผม ต่อมาเป็นการทดสอบแบบการนอนนะครับ อันนี้ท่าที่หนึ่งครับผม ท่าที่สองครับเป็นการนอนคว่ำ ท่าที่สามครับผม ท่าที่สี่ครับผม เมื่อเราทำการวัดค่าต่างๆ แต่ละท่านะครับ จะมีการยื่นแขนแล้วก็การนอนนะครับ เสร็จเราก็จะมาทำการพลอตกราฟลงนะครับผม